วันนี้มาดูหนังสยองขวัญไทยเรื่องใหม่ของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนะครับ ชื่อเรื่องว่าห่าก้อมครับ หนังจะเป็นไงบ้างไปดูกันครับ หลังดูจบแล้วบอกเลยครับว่าห่าก้อมเป็นหนังสยองขวัญที่ไม่ได้เน้นให้เรากลัวผีปอบ แต่กลับตีแผ่และสะท้อนด้านมืดของจิตใจคนให้เรารู้สึกหวาดกลัวแทน บางทีคนก็น่ากลัวกว่าผีอีกนะเนี่ย ตลอดทั้งเรื่องจะไม่ได้มีฉากน่ากลัวหรือฉาก jump scare มาให้สะดุ้งมากนัก แต่จะเป็นการพาคนดูไปสัมผัสกับความหลอนของบรรยากาศลึกลับที่ไม่น่าไว้วางใจในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แม้หน้าหนังเหมือนจะเล่าเรื่องผีปอบเป็นหลักก็จริง จากทั้งโปสเตอร์และตัวอย่างที่ปล่อยออกมา แต่เนื้อในกลับสื่อสารถึงความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียม และพาไปสำรวจด้านมืดของจิตใจคนได้อย่างดี ด้านการแสดงของแต่ละคนถือว่าแสดงออกมาได้ดีเลยครับ แต่ที่ชอบสุดเนี่ยคือมีการเซอร์ไพรส์คนดูด้วยการหักมุมแบบที่เราคาดไม่ถึง ถึงหนังอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าที่เราคิดไว้ แต่เราชอบ message ที่หนังต้องการจะสื่อมากๆ ใครชอบหนังสยองขวัญที่มีบรรยากาศหลอนๆ และสะท้อนด้านมืดของใจคน ไปดูห่าก้อมกันได้เลยวันนี้ครับ ที่โรงเมเจอร์ทุกสาขา